ไอแดงเลยนะโดนกูแล้วโดนแล้ว รวดได้ไหมรวดได้ไหมไอแดงอ่ะเออดึงขาไว้ดึงขาไว้
ฮัลโหลข้างบนระวัง เฮ้ยไข่จูโทษที
ซ้าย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 เล่นซ้ายกันเลยเล่นซ้ายกันเลยระวังต้องมีขวามานิดนึงมีขวามานิดนึง อุ้ยชิบหายกูโดนซีซี
โดนดอกโดนดอกระวังดอกนะ
กูสับกูสับกูสับเดินหน้ามันเดินหน้ามันโดนไอ้ไคจูไคจูล้มล้มล้มช่วยอยู่ ไอ้เขาถอย กูสับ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 
ดอกด้วย
เอาหน้ามันเอาหน้ามันหน้ามันเอาหน้ามันหน้ามัน เดี๋ยวเตรียมเข้านะเตรียมเข้านะนะเตรียมไหลมาเตรียมนะเตรียมไหลมา
ตัวหลังให้ตัวหลังให้ตัวหลังให้ค้ำหลังให้อยู่
ตายนิดหน่อยดิ มามามาทับมาทับมาทับมาเอาไอ้ให้ตายไอ้ให้ตาย
ตายตาย
สวยสวย ลมเยอะลมเยอะลมเยอะแต่ละเข้าธงหน่อยเข้าธงมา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 เล่นแม่งอย่างกับควายไอ้เหี้ย
อยู่แล้วในกอง
ไอ้เหี้ยนี่แม่งไม่ทำอะไรให้มันดีขึ้นเลย
ขับอยู่ขับ อยู่แล้ว
ไอ้อย่าง ถ้ากองที่หมดแล้วเอาไอ้อย่างมาเล่นเลยนะดูดจากหน้าบ้านเลยนะถ้ามันเติมมามึงดูดมันออกมามึงดูดออกมาเล่นเลย ไอ้เหี้ยแม่งเลยโดนติดกันสองวงสองตากูดูเอาในกอง ตอนนี้หน่อยสวย มึงถือว่าซ้อมตบควายไปรอสู้กับซีเข็ดอาทิตย์เนี้ย หน้าบ้านหน้าบ้านมาหน้าบ้านเลยหน้าบ้านเลยหน้าบ้านเลยตบด้วยไฟตบไฟหมด
เฮ้ยเพื่อนหลังเลย
ดูกูดูหน้าบ้านหน้าบ้าน แล้วหลังนี่หลังแล้วหลังเคลียร์ไหวนะเคลียร์ไหวนะมันลงให้ตัวเอง
โอเคโอเคเรียบร้อยแล้วนะ
โอเคตรงกลางตรงกลางตรงกลางมีตรงกลางมีระวังระวังมีนายระวังนายล้วง
อาจารย์ขอโทษด้วยนะ
เฮ้ยกูโดนตันไอ้เหี้ยมันออกซ้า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 ยดูซ้ายหน่อยดูซ้ายหน่อยดูซ้ายหน่อยสวยสวย
ซ้าย
มีกองมีกองมีกองวางวงให้วางวงให้วางวงให้
เฮ้ยฟรีเลนเบิร์กว่าวเห็นนะเห็นนะ
ปันอยู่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  ลมเยอะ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  โปรเติมระบบก็ไม่ไหวพวกเราอ่ะ ก่อนเติมโปรเติมสมองไอ้เพื่อนกันไหมเฮียเอาวง
ไอ้เหี้ยถ้าเล่น เล่นงี้เปิดโปรเฮ้ยสัตว์
มันเปิดแล้วตอนเนี้ย
หมายถึงว่าเปิดเหรอ
เฮ้ยเหี้ยกูจะตายกูตายก่อนได้ลืมดูเอาเหี้ยตายเลย
ลงหลังมาลงหลังมาลงหลังมา มาเติมกลางร้านนะหลังมาเติมกลางร้านก่อนมาเติมกลางร้านมาอยู่ทางซ้ายนะอยู่ทางซ้ายนะหันหน้าทางซ้ายนะตอนนี้กองอยู่ทางซ้ายเติมจากกลางร้านก่อนได้ปลอดภัยปลอดภัย
มัดกูมัด มองทางซ้าย
ตรงนั้นสวยจัด
สวยสวย ยิงเคลียร์ตัวลงเคลียร์ตัวลงเหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวระวังระวังได้ระวังได้เราเป็นกองนะเราเป็นกองนะเราเป็นกองนะ กูค้ำอยู่นะอย่าค้ำอยู่นะหน้าบ้านมาหน้าบ้านมากำลังกลับไปธงนะเดี๋ยวเกี่ยวตัวช้าเกี่ยวตัวช้าเราเซตใหม่เดี๋ยวค่อยลงธงอีกทีนึงเราเซตใหม่นะ ไม่ไหลเข้าธงนะไม่ไหลเข้าธงนะเอาตัวช้าพอตัวช้าพอ
คาดอกพี่
โอเคเดี๋ยวเซตกลางเซตกลางเซตกลางอุ้ยชิบหายถอยไม่ทันกูน่าจะแตก รอเซตใหม่รอเซตใหม่แป๊บนึง
ไอ้ทางขวาทางขวาจุดขวาไอ้สัตว์ เออ
เอ้ยมันจู
อะไร
อันนี้เลย
เฮ้ ย
ขวาขวาขวามาขวามา
ไอ้สัตว์มันรั่วเลยสัตว์
ไอ้ไคโดไอ้ไคโดไอ้ไคโลมันเล่นมือพุทธนะฝากด้วยฝากด้วยมือพุทธมันอ่ะ อย่าให้มันได้เล่น
มันกลับใคร
ของดีที่มึงอยากให้กูมีปัญญาแค่นี้เหรอวะ
รวบนะมันรวบ
เอา ไคโดมาไคโดมาทางซ้าย ล้มล้มล้มเราได้กองหลังได้กองหลัง damage ถึงหน่อย damage ถึงหน่อย damage ถึงหน่อยเพื่อมันติดมันเดินยากมันเดินยากวางวนตีให้ละ
มัดริมน้ำ ตรงโค้งตรงโค้งกันนะ
กูไล่มาไล่มาไล่มาหน้ามันล้มหน้ามันล้มหน้ามันล้ม อุ้ย
ข้างหลัง
กูก็ล้ม
โดน
กูสับหลังสับหลังมัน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 
เดี๋ยวใครจูไหนแนวหลัง มาแต่จันนะ
มัดรวมกันนะมัด ตับ
สับต่อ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 
ตับ
มีกองแล้วนะกองแล้วหน้ากองแล้วหน้า สวยสวยกองนี้ล้มกองนี้ล้มก่อนกองนี้ล้มก่อนอัดหน้าเซฟเลยให้มันเติมไม่ได้อัดหน้าเซฟเลยให้มันเติมไม่ได้ไม่ต้องไล่มากไม่ต้องไล่มาก อัดตัวเติมมันเดี๋ยวมันก็เข้ามาตายเองพวกนี้โง่พวกนี้โง่ เย็นหยามหน่อยหยามหน่อยตัวมันกระจายตัวมันกระจาย ดึงเข้ามาเล่นหน่อยดึงเข้ามาเล่นหน่อย ดูต่อดูต่ออุ้ยไม่โดนขัด เว้ยใครอะ โอเคขยับขวาขยับขวามานะขยับขวามาขยับขวามาด้านหลังขยับขวามา
สวยสวย
มาเล่นผมได้เล่นผมได้มีกองมีกองมีกองขยับขวาก่อนขยับขวาก่อน
สวยก็สวย
ดูนะดงดู
ขจัดไคโลขจัดไคโล
ลำอยู่ลำอยู่ฝั่งนู้นลำอยู่
ไอ้เหี้ยปูเหลืองกูเข้าไอ้สัตว์ปูเหลือง
ดู
สวยสวย
กู ลำดิ
สวย
สวยสวยล้มเยอะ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 
ลำต่อลำต่อลำต่อ
ไคจินมันฟรีอยู่ในนะในไคจินมันฟรีอยู่ถังมัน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  จะตายแล้วจะตายแล้วถังมันจะตายแล้วสวยสวยขยับมาขยับมาหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าขยับมาหน่อยครับ
ดูหน้าบ้านดู
มีกอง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 
เนี่ยกูลืมกดถ่ายคลิปเลยว่ะ
เยอะข้างหลัง
กองซ้ายซ้ายต่อยมาซ้ายต่อยมาซ้ายแทนต่อยมาซ้ายแทนต่อยมาซ้ายแทนเคลียร์เคลียร์ใครจูต่อยมาซ้ายมึงต่อยมาซ้ายแล้วก็ทิ้งมันก่อนเดี๋ยวให้มันเดินตามมาก็ได้จะได้ทัน
มัด
ทับมาทับมานะทับมา
ไอ้เหี้ยคืออุ่นบ่อน้ำอ่ะอุ่นบ่อน้ำอ่ะ
บ้านหน้าบ้าน
เดี๋ยวให้มันเกิดบ่อเดียวแล้วเนี่ย ไอ้ใครจูเข้ามาล้วงใครจูเข้ามาล้วงอยู่ตรงกูวิ่งไปแล้ว โอ้ยชิบหายแล้วช่วยด้วย โอ้โหระดับโลเฮียใครเล่นปลาดับโลไว้เด็กเปรต ชาติหมาจริง น่าจะใช่ ไม่ดูด้วยโดนดับโลนี้ปกติมันไม่น่าฉลาดพอจะสับดับโลมาสับเพื่อนกูมาขวา เนี่ยไม่ได้อาจจะหน้าก่อนก็ได้หน้าเพื่อนเยอะถอดใจได้ถอดใจแล้วถอดใจแล้ว
อุ่นเอง
เฮ้ยมันออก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  มันออกมันออกมันออก
มีกองหน้าบ้าน
ดึงไว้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 เออดึงไว้ดึงไว้
กองหน้าบ้านดันอยู่
มึงออกไปดิเพื่อนมึงโง่อ่ะไอ้สัตว์
ขวามีกอง
ตายแล้วตายแล้วขวาตายแล้วขวาแล้ว
มัดได้สองตัว
โอเคสวย ไล่เลย
รับอยู่
นี่ขนาด
กอง
ยังไม่เอาอาวุธลับกูลงนะเนี่ยไปเหียนน่ะ ถ้าอาวุธลับลงนะมึงเละ
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยดูการ์ตูน
รับไปหน่อยแต่หาไม่เจอเลยอะ
ไอ้เหี้ยพวกมันอยู่ไหนวะ
ไหววะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพูดไปตัวจริงเขาทำได้ดีขึ้นนะเว้ยจาก15เป็น22อะเฮีย